สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่คือรายการระเบียงใต้ลบมาพบกับท่านผู้ชม ในส่วนของ รายการที่ให้ความรู้ลึกๆบางเรื่องบางเล่าอาจจะเป็นเรื่องของความบันเทิงบางเรื่องบางเล่าอาจจะเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญในชีวิตประจำวันวันนี้ผมมีเล้งคำว่าครู กูรูก็คือคนรุ่นใหม่เขาเรียกว่ากูรู แต่ว่าเด็กในแรกเรียกว่าครู คำว่าครูมีความสำคัญ ปั้นปรือตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือกลางหนึ่งกลางสอง วันนี้ ผมเชิญบรมครู มานั่งเล้งในรายการของเราซึ่งเกี่ยวพันกับ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี แน่นอนแหละครับท่านผู้ชมครับบุคคลผู้นี้เป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวง ของคำว่าครูมาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ ก่อนที่ไปแล่เรื่องของคำว่าครู ท่านผู้ชมครับระยะนี้ ฝ่าฝนมันกำลังมาแล้ว ดูผาบ้านเรากำลังจะถึง เรื่องของการป้องกันและบรรเทาเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกัน ไปแลกคลิปดีๆ ในส่วนของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก่อนครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
สวัสดี เราชื่อ Thai Disaster Alert เราคือแอปพลิเคชันระบบแจ้งเตือนสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่จะช่วยแจ้งข่าวเตือนภัยล่วงหน้าให้คุณรู้ ในรูปแบบการแจ้งเตือนบนหน้าจอสมาร์ทโฟน เพียงคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert กรอกข้อมูลยืนยันตัวตน เลือกพื้นที่ที่จะรับข้อมูลการแจ้งเตือนภัยที่ต้องการ สาม จังหวัด และตั้งค่าเปิด location ง่ายๆ เพียง สี่ ขั้นตอนเท่านี้ ก็จะสามารถช่วยให้คุณและครอบครัวเตรียมพร้อมรับมือและรอดพ้นจากภัยพิบัติ หากเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือไม่รู้จะติดต่อใคร เราก็มีสายด่วนหน่วยงานไว้แนะนำด้วยนะ สุดท้ายนี้เราอยากจะบอกว่า ไทย Disaster Alert เตือนก่อน รู้ไว ปลอดภัย ทุกเวลา
สงครับ มาเล่นกับครูผู้หนึ่งที่พูดถึงเด็กเดียวขอต้อนรับ ครูประกอบมานีโรจน์เข้าสู่รายการของเราครับสวัสดีครับครู
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีใจไหม
ครับ ดีใจจังที่ได้มาคุยเรื่องครูวันนี้ครับ ครู ครู เอ่อ
เราสู้กันกว้างตะกี้
เอ่อ
ตั้งแต่สมัยครูเล็กๆก็คือครูกอบเอียดๆนั่นนะ
ครับ เอ่อ สมัยเล็กๆเนาะ เรากลัวครู ครูสั่งอะไรเราทำไปอะ
กลัวไม่ กลัวไม่เลี้ยว
กลัวมาเลี้ยว เด็กยุคนี้ครูสั่งอะไรบางทีมันไม่ทำ เอ่อ งานไม่ส่งก็มี แต่ว่าที่เรากลัวเราเชื่อครูทำให้แต่แรกกันทำให้เราได้ดีจนถึงวันนี้
ครับ
นี่นะคือคุณค่าของของของความเป็นครู
น้อยใจไหมที่เขา
ที่ที่ได้เปลี่ยนแปลงลูกศิษย์
ที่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 เขาว่า ครูเหมือนเรือจ้าง
ครับ เป็นความความคิดของยุคนึง
ครับ
เป็นเรือจ้างส่งลูกศิษย์ไอไปสู่ความสำเร็จในแต่ละช่วงแต่ละช่วง
ครับ
แต่ในวันนี้ครูคำว่าเรือจ้างมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ครูครูมาช่วยกันสร้างเรือสร้างเรือยนต์เรือเรือที่มันมีความเร็วสร้างจรวดพร้อมกับเด็ก เพื่อพาไปสู่การเรียนรู้
ครับ
ความคิดเรื่องครูของเรือเปลี่ยนไปจากแต่เล็กครับเดี๋ยวนี้ครับผม
อืม ก็คือเล่นกันง่ายๆว่า
อืม
ครูกับเปรียบเสมือนเรือแต่ว่าเป็นเรือบินนะ
ครับ เป็นเรือบิน <laughs> เป็นจรวด
แต่ก่อนเป็นเรือจ้าง
เป็นเรือจ้างครับ
เป็นอะไรที่มันไวว่าเดิม
ครับ ครับทันสมัยครับ
ครูในประเทศไทย
ครับ
ถ้าเกิดแรงถึงณวันนี้
ครับ
เป็นเบิ้ลเป็นแสนคนไหม
เป็นแสนครับเป็นแสนเอ่อถ้าในในในระบบราชการนี้ประมาณสักสามสี่แสนที่เป็นครูข้าราชการ
อ่า
และยังเป็นครูเอกชนลาวภาคเอกชนอีกสองสามแสนลาวเป็นเป็นห้าหกแสนครูพูดถึงคนที่ทำหน้าที่เป็นครูสอนเด็กอยู่ณวันนี้
อ่า อ่า บางคนเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกไม่รู้เอ๊ะเป็นครูบายอย่างบายอย่างไม่บักทำไรปีหนึ่ง
เออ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 
ปิดเติมตั้งสองหนสามหน
อืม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 
ไอ้คำว่าปิดเติมนี่แหละ
อืมอืม
ครูต้องทำหน้าที่เลยไม่ล่ะ
ครับเอ่อบ่าวครับเอ่อโรงเรียนอยู่ตรงกันข้างมาโรงพักคนฐานนกัน
อ่า อ่า
ครูก็เนี่ยทำครูก็บ่นว่าเนี่ยคนเป็นตำรวจบายจังไม่ต้องไปไหนกว้าวอยู่ยืนอยู่แต่โรงพักไม่ต้องทำเลยตำรวจก็บ่นว่าเนี่ยครูบายจังปิดเทอมอ่าปิดเทอมเนี่ยสองเดือนสามเดือนไม่ต้องไปไหนเลยนั่นคือครูบายจังแต่ว่าพอซ้อนี้เมื่อโลกมันเปลี่ยนแล้วครูบายอยู่ไม่ได้เลยครับ
อืม
ครูต้องเตรียมการสอนครูต้องเข้าใจเด็กครูต้องทำเครื่องมือครูต้องวางแผนเบื่อทำปลือให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้พาให้เขาเกิดพัฒนาตนเองได้เป็นหน้าที่สำคัญกับยุคนี้ครับเปลี่ยนไปแล้วครับ
ก็คือเล่นกันง่ายๆว่าตลอดหยิบเส
หยิบเทจมุงทำหน้าที่ตลอดครับ
หน้าที่ครู ตลอดและกันทุกวันด้วย
ทุกวันไม่มีคำว่าวันหยุดเลยนะวันนี้
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ที่นั่นมันมันมันมาถึงเรื่องนี้ที่สำคัญนะวันนี้การประกวด
ครับ ครับ
การตั้งไว้ว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ครับ ครับ
รางวัลนี้เกิดขึ้นในบรรพฤครู
คือคือเป็นเนี่ยครับ ในในบ้านเราแต่ว่าครูมีทั้ง ทุกทุกประเภทเลยมีเป็นเจ็ดแปดแสนคนเนี่ยนะ
ครับ
มีครูที่เก่งๆอยู่มีมีครับในบ้านเรามีแน่นอนแล้วมีครูที่ดีที่สุดของครูมีแน่นอนจึง กรมสมเด็จ พระเทพรัตน์นั้น ประทานรางวัลให้ครูที่ว่าสุดยอดของครู สองปีต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อ
เรียกชื่อว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสองปีคัดติ้งตอนนี้คัดมาเป็นรอบที่ห้าแล้วครับครั้งที่ห้าแล้ว
ครับ ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้าครับเพื่อจะให้ครูเล่าเนี่ยได้รับการชื่นชม เจิดชู แล้วที่ที่สำคัญไปว่าหลาวกับของเราครับ
ครับ
ให้ให้ครูเล่าเนี่ยไปช่วยพัฒนาคนอื่นเหล่า พิษกับรางวัลอื่นตรงที่ว่ารางอื่นๆของครูรางวัลเนี่ยได้รับรางวัลเสร็จแล้วรับถ้วยฉลองก็จบกันแต่รางวัลนี้พอรับรางวัลแล้วรับโล่แล้วได้รับเกียรติบัตรแล้วก็ให้ทำงานต่อโดยทำโครงการขยายผลให้เพื่อนครู อ่านี่นี่จุดดีตรงนี้เป็น
ไม่ใช่จอบแก่ได้รับรางวัลได้รับโล่
อ่า ครับ อ่า
ไม่จบ
ไม่จบ
มันต้องทำงานต่อ
มามาพัฒนาเพื่อนให้เพื่อนพัฒนาเก่งเหมือนเรา เดี๋ยวทางมูลนิธิของกรมสมเด็จพระเทพก็ให้เงินมาสนับสนุน อีกหนึ่งหนึ่งปีตรงนี้เป็นถือว่าเป็นการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงสร้างสิทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์ได้ดีทีเดียวครับ
นี่แสดงว่าครูทุกคนต้องรู้จักคำว่ารางวัลนี้นะ
ครับ
รางวัลสมเด็จนี่นะ
ครับ
ครูทุกคนในประเทศไทย
ครับ
แต่จัดมาแล้วห้าครั้งปีนี้เป็นปีที่ห้าปีที่ห้า
ปีที่ห้า รอบที่ห้าสองปีต่อต่อต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ครับ
ครูก็เป็นคณะกรรมการ
เป็นเป็นมีมีส่วนรวมใน
เออเออ
ในในตรงนี้อยู่สองสามประเด็นครับ
อ๋อครับ
ประเด็นแรกก็คือว่า ตอนที่ออกแบบการคัดเลือกครูแล้วเนี่ยในประเทศนะ ก็มีโอกาสได้เป็นคณะทำงานช่วยคิดคิด
อ๋อ
หลังจากนั้นพอเนื่องจากตัวเองอยู่ในจังหวัดสงขลาก็เป็นกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัด
อืม
แล้วหลังจากนั้นทางมูลนิธิของของของโครงการนี้ครับ เชิญให้ปีนี้ ไปทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้กับครูที่เขาทำโครงการขยายผลมันแต่ว่าเดียวเนี่ย
ครับ
ซึ่งปีนี้ยังเพิ่มหน้าที่อีกอย่างนึงว่า นอกจากนี้แล้วไอ้ครูก็นี่ว่า ให้ไปทำหน้าที่ช่วยสนับสนุนกระบวนการคัดเลือกให้ได้ครูที่เก่งจริงของแต่ละจังหวัดด้วย
อืม
ทำหน้าที่อยู่สามที่ประการครับ
แสดงว่าคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกต้องเด่นต้องดี
ต้องเด่น ต้องสุดยอด
ต้องสุดยอดแต่สุดยอดตั้งเปล่าแต่เล็กกันไงไง
อ่า อ่าดูจากทางเปล่าถ้าถ้าเรารู้จักในวงการหนังสือคิดว่าหลายคนคงได้ยินว่า
อืม
รางวัลซีไรคือนักเขียนยอดเยี่ยม
ใช่ใช่
ถ้าวงการเพจ รางวัลมหิดล
มหิดล
วงการครูคือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยคือสุดยอดทางเปล่าเดียว
นั่นคือสุดยอดทางพลาว
ครับ
คุณสมบัติของครู ที่สมควรที่จะได้รับ
เอ่อ แยกกันเป็นช่องส่วนครับ
ครับ
คือคือคือส่วนแรกก็เรียกว่าคุณสมบัติตัวๆไปก่อน ต้องสอนเด็กในขั้นพื้นฐานที่เรารู้จักกันว่าขั้นพื้นฐานคือเด็กตั้งแต่อายุสามปีถึงสิบแปดปี ตามมหาวิทยาลัยไม่เอาปลอดน้องก็ผ่อนไปอีกระบบเนี่ย
เกรดอีกเกรดหนึ่งแล้ว
อีกหนึ่งเนี่ย สอนอยู่ในระบบโรงเรียนสามปีถึงสิบแปดปีหรือนอกระบบก็ได้
อืม
ครูริมน้นก็ได้ครูกศนก็ได้
อืม
นะ
อ๋อ
ต่อมาคุณสมบัติทั่วไปนี่บอก เพื่อให้ชั่วเพื่อให้เน่คุณต้องสอนต่อเนื่องกันมาไม่น้อยกว่าที่ห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปี
ครับ
ครับ แล้วก็ รางวัลนี้คนที่จะเสนอเนี่ย ไม่ใช่ตัวเองสมัครนะ ต้องให้คนอื่นเสนอ คนเห็นความสำคัญออกคนชื่นชมจึงเสนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้คำว่าคนที่เสนอนั้น
อ่า
สมมติว่าผมเป็นครู
ครับ
เอ่อครูกอบเสนอผมประเด็นได้ไหม
อ่า อ่าได้
อ๋อ
ครูครูกอบจะเสนอครูบ่าวให้รับรางวัลนี้ให้ให้คัดเลือก
อ่า เออ
ข้าไปสู่การคัดเลือกได้
แสดงแสดงว่าผมยกมือผมสมัครไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
การต้องมีแมวมองไปเล่
ครับ โอ้แมวมองเลยเนาะ
แมวมองถึงแต่ว่าแมวมองแต่ว่าใครมั่ง
อ่าอ่า
เช่นว่า โรงเรียนหรือสถานศึกษาวิทยาลัยก็ได้
ครับ
คนในโรงเรียน เช่นว่าผู้ปกครองก็ได้
อ๋อ
เช่นว่านักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ก็ได้แต่มีเงื่อนไขว่านักเรียนที่เป็นลูกศิษย์นั้นต้องอายุยี่สิบห้าปีขึ้นไป
คือแล้วไงว่าต้องเท้าเลยแหละ
ต้องตามได้ไปเลยหรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่เคยสอนครูบ่าวก็ได้
อืม
อาจารย์เนี่ยบอกครูบ่าวดีจังเสนอข้ามรับคัดเลือกว่า
อ่า
อ่าเนี่ยนี่คือคุณสมบัติทั่วไป
ครับข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่า ถ้าได้รางวัลนี้จะต้องมีหลักสำคัญอีกสอง อันที่หนึ่งคือว่า ต้องมีความสามารถที่เปลี่ยนแปลงโลกทิศได้โดยแท้จริง เปลี่ยนอะไรมั่งเช่นว่าสอนให้เด็กอ่านไม่ออกให้อ่านออก
อืม อืม
ทำงานไม่ได้ทำงานได้ ไม่รู้จักทำมากินให้ทำมากินหน้าเบียได้
ครับ
นิสัยไม่ดีเป็นนิสัยดีนี่เรียกว่าเปลี่ยนแปลง
ในทางที่ดี
ที่ดี
ไม่ใช่เด็กดีอยู่แล้วไปเปลี่ยนแปลงให้โลกในทางที่เลว
อาจจะเดี๋ยวก็ยกตัวอย่างให้ฟังตัวอย่างก่อนใต้นะ
<laughs> ยกตัวอย่างครับครับ
เนี่ยเนี่ยคือข้อแรกคือ เปลี่ยนแปลงโลกทิศให้เขาดีขึ้นให้ได้ชัดเจน
ครับ
ข้อที่สองก็คือว่าคุณสมบัติเฉพาะเนี่ย ครูคนนั้นนั้น เขาจะต้องเป็นคนสร้างคุณความดีให้กับวงการศึกษาของประเทศได้จริง
อืม
ใครๆยอมรับเม็ดยอมรับในโรงเรียน ในจังหวัดในประเทศและไปนานาชาติ
ครับ
ถ้าว่าครูเรายกตัวอย่างครูบ่าวนี้แกท่อนทุ่มว่าครูบ่าวท่อนคณิตศาสตร์
ครับ อืม
ดีได้รับรางวัลนี้แล้วใครๆยอมรับตัวประเทศและก็นานาชาตินี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญเฉพาะข้อที่สองคือ ข้อที่หนึ่งคือเปลี่ยนแปลงโลกทิศข้อที่สองคือ สร้างคุณประโยชน์ให้วงการศึกษา เนี่ยครับนี่นี่คือคุณสมบัติที่คนที่จะได้รับการเสนอชื่อได้
อืม สองข้อแต่ว่าไอ้คำว่าข้อที่หนึ่งและข้อที่สองมันก็รวมเม็ดนั่นแหละ
สองข้อ มันรวมแม่ได้ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองรวมแล้วเป็นร้อยข้อต่อเดียวคน
เป็นรอยก็
คนเดียวว่าอีอี
รายละเอียด
อีอีอีได้อีได้เป็นนั่นนะ
ครับผม
เออปีเร็วๆมา
ครับ
ผมรู้ว่าครูกอบจะเป็น
ครับ
หนึ่งในคณะกรรมการ
ครับ
เอ่อทั่วประเทศกะโร
ครับ
ภาคใต้กะโรสงขลากะโร
ครับ ครับ
ครูกอบ มีหลักคิดหรือว่าอยากยกตัวอย่าง ครูคนไหนมั่ง
โอ้เอ่อค่อยค่อยยกตัวอย่างครู ที่ได้ทีหนึ่ง
ได้เชมว่างั้นเนอะ
ได้เออได้ได้แชมป์ดัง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 ที่เทพีนะ
อ่า ถ้าถ้าเป็นแต่เด็กได้เป็นแต่เด็กได้ตัวต้อง
ได้ <laughs> ได้ด้วยต้องเอ่อ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั้น คนที่ได้ตีหนึ่งคือได้แชมป์มันเอ่อเจอครูเฉลิมพลพงศ์ธีรศาสตร์
ครูเฉลิมพร
เฉลิมพลพงศ์ธีรศาสตร์
ครับ
อยู่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาคม
ครับ
แกเป็นคนสอนให้เด็กคิดเป็นบ้านเราเนี่ยแต่เล็กนี่ รุ่นรุ่นรุ่นพี่เองรุ่นน้องบ่าวเองเนี่ยเราเรียนรู้มาจากการจำบอกให้จำ
อืมอืม
พอถึงสอบเวลาสอบก็ใครจำได้มากก็สอบได้ที่หนึ่ง
อืมเปิดเส้น
เบอร์เซ็นต์ไม่มาก
เปิดเส้น
ครับแต่ว่าครูเฉลิมพรมาช่วยให้เด็กคิด ให้เด็กทำโครงงาน
ครับ
น่าสนใจว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ของแกเนี่ย ทำโครงงานเด่นได้รับการชนะเลิศ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกกัน เอาเจอนักเรียนที่ทำโครงการเด่นสามคนไปตั้งมันเจอดาวเคราะห์น้อยที่เขาเพิ่งค้นพบ โอ้แสดงว่าจริงๆเขาคิดได้เขาวิเคราะห์ได้สร้างออกไปได้เหล่าสั้นๆเอาประชาบัลลองง่ายๆตีสุราษฎร์มีมีเปล่าหรือเม็ด
อืม
เกเอาเปล่าแห้งนั้น ทำมาเป็นหมวกกันน็อก
คือ
ไอเด็กเก้ได้ท่าที่ช่วยได้ดี
เออเออเออ เออ
เออเป็นการทดลองแน่เออได้พ้นทำโครงการนี้นี่นี่นี่คือยกตัวอย่างครูคนที่หนึ่งที่ได้ที่หนึ่ง
ครับ อ้าวพี่น้องชาวสุราษฎร์ครับครูเฉลิมพร
วีอาร์เพ เฉลิมพล
เอาหมวกกันน็อกเอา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 เปล่า
โอ้เปล่าเอง
มาทำหมวกกันน็อก
โอ้นก เราทดลองใจ
เออ
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจอว่าครูจิรัตน์เจียมสว่างจิรัตน์เจียมสว่าง
จิรัตน์ครูจิรัตน์
เจียมสว่างเอ่อเป็นครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
อ๋อเมืองกรุงเมืองกรุง
อเมืองกรุง อันนี้เกชนเทคโนโลยี ไอ ซี ที เอ่อแต่แลกกันความรู้อยู่ที่หนังสือ
อืม
ความรู้ที่ครู
อืม
ครูเป็นคนบอกความรู้อืมเราไม่นี่ไม่ต้องแน่ความรู้อยู่ในอินเทอร์เน็ต
อ่า
แกสอนให้เด็กใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ จนว่ายอมรับเม็ด เด็กที่ไม่มีโอกาสเด็กที่มีปัญหาไม่มาเรียนได้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้หาตัวซับมาให้ต้นอะไรจนได้พ้น
อืม
หมายความปีที่รุ่นที่ถัดมาต้องมาหลายหกสิบสอง
ครูจิรัตน์
ครูจีรัตน์เจียมสว่าง
อืม ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเจอว่าครูสุเทพเท่งประกิต สุเทพเท่งประกิต
ครูสุเทพ
โรง โรงโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสกับบังยาลา
แค่แค่เราดีแหละ
นี่แค่เราเนี่ย
อ่าที่เรานั่งอยู่เนี้ย
ครับ โรงเรียนอยู่ในเขตอุทยานห่างกับห่างกับประเทศมาเลเซียประมาณห้ากิโล น่าสนใจก็คือว่า เทเทนานั้น ไม่พูด ภาษาไทย
แรงแขกอืม
แก ไม่เอาหนังสือรัฐบาล
แกเจ๊นายู
อ่าไม่ให้มีการไหว้ครู
<laughs> อ่าอ่า
ครูรู้เทไปอยู่ว่าแกใช้เทคนิคนี้ครับ ใช้ใช้วิธีการไปกินน้ำชา
อืม
หัวเจ้าไปกินบานี่เจ้าหัวกวานุปีหนึ่งกินหลอบเม็ดทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลแกจ่ายเบี้ยเอง
อ๋ออ๋อ
เลี้ยงน้ำชาว่าธรรมชาติของคนมุสลิมก็ว่าจะผู้ชายก็กินน้ำชากันอยู่แล้วนะ
เรียงนำจ้า อืมอืมอืม
จึงบอกขึ้นหลอบร้องจากบ้านว่าเนี่ยครูครูครูไม่ต้องเดี๋ยวผมจ่ายเอง อ่าถ้าเดียวแกได้ใจเดียว
เอาเอาใจได้ใจเลย
แต่อ่าคนคนมุสลิมบอกถึงแกว่าถ้ามันเดียวไปนั่งคุยโรงเรียนวะ ชวนไปคุยโรงเรียน
อืม
หมูไหว้ครูเหมือนไหว้ได้นี่
อืม
ไหว้คนนี้ก็ไหว้ได้นี่
อืม
ผ้านังทืดไปอ่านที่บ้านก็ได้นี่
อืม
ถึงปนี้ว่าเราหมู่บ้านเราไม่ก่อยอย่างไรกินกันแล้วเรามาทำอาชีพกันว่า
อ่ะ
ครูทุเทพชวนชาวบ้านมาสร้างโรงเรียนยี่สิบหลังมันมีที่ไหนมั้ง ได้เบียร์ของรัฐบาลจ้องหลัง
อืม
แต่ยี่สิบหลังสร้างเป็นเป็นหลังเล็กๆถ้าถ้าในในวัดกับโลกุต ทำเป็นช็อปเป็นช็อป
เออเออ
หลังนี้ เหยียบผ้าหลังนี้เจือมเล็กหลังนี้ทำอาหาร
อ่า เอ๊ะ
ซึ่งครูอยู่ประจำเม็ดเลย
กุศโลบายนัด
พูดว่านะ ซึ่งไอ้เด็กทำอาชีพได้เม็ดเด็กเด็กตึงเด็กหมอท้าม
<laughs> ครับ อืม
เนี่ย สุดยอดจนว่า ผู้ปกครองเห็นด้วย สร้างโรงเรียนนะอีกสิบแปดหลัง
ครับ
นั่นคือตัวอย่างของครู สุเทพเอาล่าสุดครับมาครับ
อืมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ ชื่อว่าครูประทินเลี่ยนจำรูนประทินเลี่ยนจำรูน
ประทิน
เลี่ยนจำรูนเป็นเป็นครูวิทยาลัยเทคนิคพังงา
เลี่ยนจำรูน ก็แก่ๆเราเนี่ยแล้ว
เก๋ๆเราลาว
อืม
ภาคใต้ เสขัดมาเทรบอยู่ในภาคใต้จะซ้ำเดียว น่าสนใจนะ
ครับ
เอ่อตอนสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเกิดสึนามิ
เออ
เราคงจำกันได้ มีไล่ครอบครัวที่พังงาเสือมีกว่าเป็นเม็ดมีเด็กตีบคาดพอคาดเมแกเอามาเลี้ยง แกสอนวิทยาลัยเทคนิค
อืม
อยู่สิบห้าคนอยู่กับแก สอนวิชาชีพให้
อืม
สอนอุปถัมภ์แล้ว ให้รู้จักออกแบบแผนงานสร้างธุรกิจ ทำอาชีพได้เรียนจบทำการค้าได้พัฒนาตัวเองได้หมด เป็นแม่ปลาของเด็กเหล่านี้
อืม
นี่คือล่าสุดนี่คือตัวอย่าง
อืม ครับ
ข้อยกตัวอย่างที่กายเคียงที่เราหนังเล่กันมาสุดที่จงกล้าสักคน
ใช่ครับได้ครับ
ล่าสุดครู วิสุทธิ์คงกันอยู่โรงเรียน ขวนเนียงวิทยา
ขวนเนียงอืมอืม
อยู่เคเคเราเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ที่หนึ่งดูได้รางวัลที่สี่นี่ขนาดรางวัลที่สี่นะยกตัวอย่างทันๆแกว่าเด็กเนี่ย
ครับ
คณิตศาสตร์เด็กไม่จบมาจบเรียนคณิตศาสตร์แต่เล็ก
ครูขี้ตีได้
ครูกินคณิตศาสตร์ทำไปโทษปีก็ทำไปโทษแต่เล็กเพื่อแกว่าปนี่ว่าทำท้อนคณิตศาสตร์ในนุกว่าให้เด็กมาจัดทีมแข่งกัน
เออ
มึงก็แข่งฟุตบอล สอนเป็นทีม เอาให้ทำงานกันในชาติกันเป็นทีม
ครับ
ก็เรียกว่า Math League
เม็ดลีก
ลีกเออเหมือนกับโตโยต้าลีก
อืม
เอ่อบอลอังกฤษอะไรเนี่ยนะ
เอาเอาแบบเวอร์ชันทันสมัยมา
อ่าเวอร์ชันนั้นทำให้มาซึ่งทำงานกันเป็นทีมแล้วเอาคะแนนเก็บเป็นทีม
อืม
ซึ่งเอ่อเด็กมันนุกเลยกันนี่
อืม
พอเสร็จแล้วก็หลังจากนั้น แกบอกว่าต้องทำให้มีความสุขในการเรียน
ครับ
เอ้นี่เธอเรียนไหนเลย เด็กมั่ว ไปเรียนการทำนมครก <laughs> เอานมครกเธอไปคิดที่วงกลมวงน้อยเท่าใดวงกลมวงกลมวงนอกเท่าใดอุณหภูมิเท่าใดได้วิชาคณิตศาสตร์
อืม ได้วิชาคณิตศาสตร์ลาว
คณิตศาสตร์ อ่า นั่งตะลุงแกถามว่า
อืม
รอยนั่งตะลุงโลมมันเบี้ยวบาบาโล
อืม
โลมมันเบี้ยวลากเขาเสียเลี้ยวอ่ะ ก็เด็กไปท่ามลาวไปคนลาว ทำเป็นโครงงาน
อืม
ปรากฏว่าถ้าตัดโหลบนั่งลุงให้ได้สัดตัวนั้นเวลาใช้มันจะเบี้ยวปลอมใช้เงาผมพานใช่ไหม
<laughs> เออก็มันวิ่งปั้นปะนี่
เออได้เรื่องวันต้องตัดเลี้ยวถ้ามาเลี้ยวกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเส้งพันองค์ราตาโดยได้คณิตศาสตร์ลาว
ได้วิชาคณิตศาสตร์ลาว
กับนวลลาว เนี่ยเนี่ยครูวิทุต ร้อนร้อนออนไลน์ขณะนี้ปรากฏตอนเกก็ใหญ่พ้นตั้งเป้าไว้
โอ้เออ
ร้อยหนึ่งบางคนเอาคนข้ามมาเรียนตัวประเทศพันโจ เรียนไปออนไลน์นี่ตัวอย่างกับ
คือแต่แต่ละปีอะ
ได้ละปี
แต่ละรุ่น
ได้ละรุ่น
รุ่นวะรุ่นวะ
ได้ละรุ่น
เอ่อผู้ที่ ส่งเข้าประกวดอะ
ครับ
ถูกส่งเข้าประกวดเลยสมัครเองไม่ได้ล่ะ
เจ้าเองไม่ได้ครับ
ถูกส่งเข้าประกวดกี่คนได้
เอ่อพันพันนี้ครับเอ่อวิธีการก็คือว่า เอ่อ การการต้องการการทั้งข้าประกวดนี่ลักว่าให้มีคน ไปสมัครให้แทน
อืม
ก็คือให้มีคนไปเสนอรายละเอียดให้แทนไปยังกรรมการ
อืม
โดยวิธีการก็คือว่า คิดจากจำนวนครูที่มีทั่วประเทศ
อ๋อเปิดเป็นเปิดเส้น
เป็นเอ่อเป็นสัดส่วนไง
เป็นสัดส่วนอืม
ครูในในยาแท่นกเส้นทั่วประเทศเนี้ย
ครับ
ต้องการประมาณสักร้อยเจ็ดสิบคน
อ๋อ
คิดสัดส่วนให้จังหวัด
อืม
เหมือนสงขลาเนี่ยได้สัดส่วนมาเจ้คน
อ๋อสงขลาเซคน
สตูลได้ไปคนหนึ่ง
อ่าสตูลคนหนึ่ง
ชุมพรคนหนึ่ง
อ๋อ
รวมแล้วทั่วประเทศนั้นร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบคน
อ่า
อืม
ซึ่งกันนี่นอกจากนั้นให้องค์กรที่เป็นองค์กรเกี่ยวกับวิชาชีพครูเช่นครูสภา
อืมครับ
สสวท
ครับ
ส่งเข้าไปกัน
อืม
พอเสร็จแล้วให้จังหวัดขัด พอจังหวัดขัดเสร็จส่งเข้ากรุงเทพกรรมการกรุงเทพขัดอีกรอบหนึ่ง
อืม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหน
วันนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมการขัดของจังหวัด
วันนี้ ครับ
อยู่ขั้นเตรียมการครับยังไม่ลงมือขัดที่
อืม เซโคเดวานะ
ครับ
นั่นคือ สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในในพื้นที่เน้นคำว่าครูวันนี้
ครูครับ
เป็นรางวัลใหญ่ที่ชายเชื่อว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ครับ
น่ารักมากครูแต่ละคน
ครับ
สมัยก่อนๆครูคณิตศาสตร์ ครูวิทยาศาสตร์
ครับ
ทดลองกันหลอดอะไรต่างๆหลอดทดลองแล้วก็เราพอหลอดทดลองแตก
ครับ
ครูวิบ ครูตี
ครับ พูด
เอาปักเบรกสักเดียวก่อนว่า
ครับครับ
ไปเล่ เรื่องของการพนันครับ ถามสักคำหนึ่งการพนันนี่ดีไหมไม่ดีแน่แต่ว่าเพื่อความยำเพื่อความชัดให้ไปเล่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคำว่าการพนันออนไลน์เวอร์ชันทันสมัยครับพนันออนไลน์แป๊บเดียวมากครับ
เฮ้ย มีคนทักชวนเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะ เล่นดีไหมนะ
จะมัวคิดทำไมล่ะนัตตี้ การพนันออนไลน์เงินดีจะตาย ไม่เห็นจะมีใครโดนจับเลย
ตั้งสตินะนัตตี้ รู้หรือเปล่าการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับพอเสียก็อยากได้คืนส่งผลกระทบทั้งการงาน ครอบครัวและคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะนัตตี้
กลับไปทำงานที่เรารักดีกว่า
มีสติรู้เท่ารู้ทัน ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะทุกคน
วันนี้มานุกกันกับครู สุดท้ายเวลาเลื่อนหน่อยเลยครับครูครูประกอบ
ครับ ครับ ต้องต้องใจจ้อยอย่างประหยัด
แคบเลยครับ
เก็บ
ในในความหมาย คือครูกอบอยากอีฝากบอกเรื่องเขาก็เป็นครูพันธุ์พืชครับณวันนี้ครับ
ครับ ในโอกาสนี้ท่าน ผู้ฟังที่เคารพครับถ้าเห็นว่าใครเหมาะสมที่ได้รับรางวัลนี้ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันบอกส่งข่าวเร็วๆนี้ทางทุกจังหวัดก็จะประกาศให้รับสมัครส่งชื่อไป
อืม
ซึ่งอยากจะบอกในช่วงสุดท้ายสำหรับท่านที่เคารพโดยผลครูว่า
ครับ
เรามีครูดีอยู่ทั่วแผ่นดิน
ครับ
ผมเชื่อมั่นประเทศไทยเรามาถึงวันนี้ได้เพราะเรามีครูดีครูเก่ง วันเราต้องส่งเสริมครูดีเหล่านี้ให้ได้รับการเชิดชูได้รับการยกย่องแล้วช่วยกันสร้างครูดีให้กับแผ่นดินเมื่อครูดี ก็จะไปสร้างเด็กดีมีคุณภาพถ้าเด็กมีคุณภาพสุดท้ายเขาก็จะไปเป็นประชาชนที่มีคุณภาพของประเทศ ในที่สุดผู้ประเทศก็เจริญก้าวหน้าข้อคารวะคุณครูครับ
โอ้นั่นคือคำคม เทครูกอบหรือครูประกอบแต่จะเกิดว่าอ่านกันเต็มๆแต่ผมชอบเรียบสั้นๆแบบคนแรกๆครูประกอบครูกอบมานี่โรดครับ
คุณได้เลย
วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้ว ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรายการของเรา อย่าลืมนะครับมาเชียร์กัน ว่าใครจะได้เป็นครูในส่วนของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าในปีนี้ครับขอบคุณครับครูกอบครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ